When it's over, if I died in your arms, I will for me.
เอาละครับกับสวัสดีแฟนๆผู้ชื่นชอบการฟังมังงะทุกท่านนะครับ อยู่กับน้องบอลมังงะนะครับ อยู่กับมังงะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 ตอนที่ 4 นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ใจหายหมดเลย นึกว่าจะไม่ได้กินปลาย่างฝีมือเจ้าอีกซะแล้ว อย่าทำให้ข้าเป็นห่วงอีกนะ รู้ไหม ถ้าเจ้าตายไปข้าจะทำยังไงล่ะ ในที่สุดเสี่ยวห้าวของข้าก็ตื่นสักที ห่วงแต่เรื่องกินหรือไงเจ้านะข้าเป็นห่วงเขาต่างหากเล่า แต่เรื่องปลาย่างก็เกี่ยวนิดหน่อยอะนะ อย่าทำอะไรแบบนี้อีก รู้ไหม เจ้าดูดซับวงแหวนของลิงตัวนั้นไปแล้วเหรอ อยากจะทดสอบพลังดูหน่อยไหมล่ะ พลังวิญญาณของข้ามันเพิ่มขึ้นแถมมีวิชาผุดขึ้นมาในหัวด้วย พี่เพ้อฝันพูดจริงนี่นา ท่านแม่เห็นไหมครับ ฮ่าฮ่า ในที่สุดข้าก็ได้เป็น Spirit Master แล้ว เจ้าเห็นไหม เหมือนตาของเขาจะเปลี่ยนไปเป็นสีเหลืองนะเมื่อกี้นี้ ว้า ข้าตื่นเต้นจังเลย เราสัมผัสได้ถึงคลื่นพลังวิญญาณ ใช่คุณสมบัติของเจ้าหรือเปล่า แต่ทำไมตอนเจ้าดูดซับวงแหวนของลิง มันถึงกลายเป็นคุณสมบัติได้ล่ะ น่าแปลกใจจริงๆ สปิริตของข้าคือ Spirit Eye น่ะ ถึงแม้มันจะผิดธรรมดาไปสักหน่อย แต่มันก็มีคุณสมบัติเฉพาะตัวล่ะนะ Spirit Eye เหรอ เท่จังเลยนะ ไม่อยากจะเชื่อถ้างั้น เราน่าจะช่วยหาวงแหวนที่มันเหมาะกับเจ้าให้ได้นะ พวกเขาคิดว่าข้าดูดซับวงแหวนของบาบูนปากสุนัขไปสินะ เพราะวงแหวน10 ปีเป็นสีขาวเขาคงไม่เอะใจอะไรมากหรอกมั้ง แต่จริงๆแล้วมันคือล้านปี วงแหวนล้านปี <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าว่าแต่พวกเขามาที่นี่ทำไมกันนะ ดูสิ เจ้าเลอะไปหมดแล้ว ดีนะที่เรามาทันเวลา เจ้าคงรู้แล้วสินะว่าป่าชิงหลัวน่ะ อันตรายขนาดไหน มันถึงเป็นเขตห่วงห้ามไงล่ะ ข้าและเป่ยเป่ยเป็น Spirit Master ที่เลเวลค่อนข้างสูงดังนั้น ถ้าอยากให้ช่วยก็บอกนะ เราจะปกป้องเจ้าเอง เสี่ยวหยา เจียเจีย และพี่เปยเปย พวกเขาดูแลเอาใจใส่ดีมาก ข้าไม่ควรโกหกพวกเขา ความจริงแล้วข้านะ โง่หรือเปล่าฮะ อย่าบอกพวกเขาเรื่องข้านะ เฮ้อ อ้าฮ่าฮ่า ไม่ต้องกังวล แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อไปล่ะนี่ ข้าตั้งเป้าหมายว่าจะเป็น Spirit Master มาตลอด แล้วหลังจากนั้นล่ะ เสี่ยวอวีห้าว เจ้ามีพี่น้องหรือเปล่า หืม ข้าไม่มีครอบครัวหรอกครับ มีแค่ข้าคนเดียว เยี่ยมไปเลย เจ้าหมายความว่ายังไงนะ ถ้าเจ้าไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มานิกายเราสิ เราจะต้องเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีปให้ได้ บางทีวิชาของพวกเราอาจจะเหมาะกับเจ้าก็ได้นะ นิกายท่านชื่อว่าอะไรล่ะ นิกายถัง เราจะต้องแข็งแกร่งที่สุดในทวีปให้ได้ นิกายถังเหรอ นิกายถังนั่นน่ะหรือ ได้ยินมาว่าพวกเขาได้ตกต่ำลง แต่ก็ยังถูกจัดให้อยู่ในระดับสูง ผู้นำคนแรกคือผู้ที่ปฏิวัติการปกครองของทวีปนี้ ทวีปต้าหลัวเอานะ ดินแดนสุริยันจันทราได้ และรวมทวีปเป็นปึกแผ่นได้เพราะถังซานเป็นผู้ก่อตั้ง ในตอนนั้นนิกายถังเป็นนิกายที่แข็งแกร่งที่สุดในทวีป แถมถังซานที่เป็นผู้นำก็สามารถก้าวข้ามระดับเจ้าแห่งภูตไปสู่ระดับพระเจ้าได้ เสี่ยวอุ๋ยห้าว เจ้ารู้เรื่องเกี่ยวกับนิกายถังหรือเปล่า ข้ารู้ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน ตอนนี้นิกายถังไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ทุกสิ่งถูกช่วงชิงไป ข้าคือผู้นำและเป่ยเป่ยคือศิษย์เพียงคนเดียวของข้า นิกายเรามีแค่2คน หลังจากเข้าร่วมนิกายถังแล้ว ข้าต้องทำอะไรเป็นพิเศษไหมครับ เจ้าต้องฝึกฝนให้หนักเพื่อช่วยเหลือนิกายในยามคับขัน นิกายถังน่ะยังไม่ถูกทำลายโดยสมบูรณ์หรอกนะ วิชาของพวกเรายังอยู่ และโรงเรียนที่ดีที่สุดอย่างเชรคก็ให้ทุนการศึกษาเราทุกๆปีด้วย หากเจ้าร่วมนิกายเรา เจ้าก็จะได้รับทุนด้วย แต่เจ้าต้องพยายามให้หนัก ไม่งั้นเจ้าจะเสียทุนไปได้ ข้ารู้พี่เปยเปย แม้ข้าจะไม่มีครอบครัวและอายุยังน้อย แต่ข้าก็ผ่านอันตรายมามาก และข้าเชื่อใจท่านที่เล่าความจริงทั้งหมดของนิกายให้ ข้าฟังนั้นแปลว่าพวกท่านจริงใจต่อข้า ข้าจะเข้าร่วมนิกายถังและช่วยพวกท่านกู้คืนชื่อเสียงและเกียรติยศกลับมาให้จงได้ ข้าศิษย์หัวหวีห่าว ขอคารวะท่านอาจารย์ หวีห่าวเข้าร่วมนิกายถังและเข้าไปในป่าชิงหลัว พร้อมกับอาจารย์ถังหยาและท่านพี่เปยเปย ระหว่างทางเปยเปยก็อธิบาย วิชาของนิกายถังให้หวีห่าวฟัง วิชาลับแห่งสวรรค์ของนิกายถังสามารถเร่งพลังวิญญาณให้พัฒนาได้ไวขึ้น มีทั้งฝ่ามือหยก เนตรสวรรค์เล้น กรงเล็บมังกร กระเรียน เงาพูดลวงตา และวิธีรักษาพิษ เปยเปย มอบ 24 สะพานชมจันทร์ให้หวีห่าวเป็นการต้อนรับ เสี่ยวหวีห่าว วิชาเนตรสวรรค์เล้นน่ะเหมาะกับเจ้าที่สุดแล้วนะ หากเจ้าฝึกมันไปจนถึงระดับสูง มันจะเป็นการโจมตีที่รุนแรงมากเลยล่ะ เพราะเจ้ามีสปิริตอายไงล่ะ เมื่อหวีห่าวไม่เข้าใจเปยเปยจะอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียด หวีห่าวฝึกวิชาอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เปยเปยไม่ใช่แค่ใจดี แต่ยังดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีด้วย เขาเล่าให้หวีห่าวฟังทุกๆเรื่องราว หวีห่าวนับถือพี่ชายคนนี้มากขึ้น และชอบเขามากขึ้นด้วย สุดยอดท่านจัดการมันได้โดยไม่ต้องมองด้วยซ้ำ แต่ข้าสามารถถูกไอ้ตัวนี้ฆ่าตายก็ได้ อาจารย์เสี่ยวหยาสุดยอด เดี๋ยวเจ้าก็เก่งเหมือนข้าเองแหละ ข้าเกลียดอสูรที่โจมตีมนุษย์ก่อน <laughs> เสี่ยวหยาระวัง ตุ่ม นี่ อะไรเนี่ย ระวังนะ มีแก๊สพิษด้วย พิษเหรอ แย่ละสิ หัวข้าหมุนติ้วเลย เอ๋ ไม่ต้องกลัว เสี่ยวหวีฮาว อยู่หลังข้าไว้ อาจารย์เสี่ยวหยา มีวงแหวน100 ปี2วง พี่เพ้อฝันกำลังสร้างลมเย็นๆขึ้นมารักษาแก๊สพิษ แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือเปยเปยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา อยู่ข้างหลังเอาไว้ ปกป้องเสี่ยวหวีฮาว พี่ชายที่มักจะยิ้มแย้มและใจดีกับเขาอยู่เสมอ เป็นครั้งแรกเลย ที่เห็นเขาโกรธ วงแหวน3วง พี่คงอายุมากกว่าข้าแค่ 4-5 ปีแต่กลับไปถึงระดับนั้น วงแหวน100 ปี2วง และวงแหวนพันปี1วง พันปีเดียวกับ700 ปี ถังซานภาคแรก นี่มันงูโรมันตินี่นา อสูรพันปีข้าอยากได้อยากได้อยากได้ พันปีเหรอ ก็ต้องแข็งแกร่งกว่าบาบูนนะสิกรงเล็บมังกรอัศนี นี่ เรียบร้อยโหยอลังการมาก ว้า นี่มันอะไรเนี่ย อสูรสปิริตตัวนี้แข็งแกร่งคงต้องใช้เวลาสักหน่อย น่าจะมีอสูรตัวอื่นอยู่แถวนี้ เราต้องปกป้องหวีฮาว พี่เปยเปยปกป้องข้าถึง2ครั้งแล้ว นอกจากท่านแม่แล้วก็มีเขานี่แหละที่ปกป้องข้า ทั้งพี่เปยเปยและพี่ถังหยา ไม่ต้องกลัวนะ เราอยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะยืนดูอยู่เฉยๆไม่ได้ อะไรกัน พลังวิญญาณนี่มันอวีฮาวหรือ ข้าจะช่วยพี่ชาย ข้าไม่ใช่คนไร้ค่าอีกต่อไปแล้ว แล้วก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับมังงะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานภาค 2 ตอนที่ 4 นะฮะถ้าสนุกอย่าลืม subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ